ไปฟังพุ่นเลยฮะ เบ้า
อุ้ยตัวนี้แห้งได้หลาย
หลายแห้งบ่บาดนี้
หลายกว่าเก่า
ไปสอนไปเกี่ยวเอาอยู่หันมาเด้
หลายกว่าเก่าเด้เดี๋ยวนี้พ่อว่า
เออ อู้
ไปพุ่น ลากขึ้นไปเรื่อย
โอ้ย บาดนี้ หลายกว่ารอบแรกอีก แห้งไอ้ไปเฮ็ดให้มันอันแตกออกมาแห้งได้หลายมันจังเนาะ พุ่นน่ะ อู้ เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยนะครับ ฮวกเขียดน้อยครับผมฮวกเขียดเหลือง ครับสวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาส่อนฮวกครับผม เป็นหนองนะครับอยู่กลางไอ้สวนยางครับพี่น้องนี่ นะครับ มันมีฮวกเพิ่นว่านะครับ แม่เราลงไปเบิ่งแล้วครับแล้วว่ามีฮวกอยู่นะครับเป็นฮวกเขียดโม่ฮวกไอ้ อันนี้เฮานี่แหละครับ
เขียดเขียดน้อยเขียดปลาแอะนั่นนะ
ฮวกเขียดน้อยฮวกเขียดโม่นะครับ บ่แม่นฮวกกบนะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวลองเบิ่งครับว่ามันสิมีฮวกบ่นะครับ นี่ พอได้หมกพอได้หยังบ่นะครับ เดี๋ยวพอเราสิลงฟังพุ่นนะครับ โอ้นี่เด้นี่ฮวกหลายอยู่ตัวนี่
นั่นล่ะหัวหัวนั่นล่ะหลาย
โอ้เดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนนี่ นี่นะครับอยู่ในน้ำแนมเห็นบ่บุนี่นี่ฮวกเขียดนะครับ
รับใหม่นั่นที่หลัก
โอ้นี่เด้นี่
มันอยากใหม่พอ
โอ้นี่
บ่
ถ้าแดดๆมันสิขึ้นอยู่หัว
ว่า
มันสิเป็นก้อน
นี่นะครับ โอ้ยุ่งกับหลายวะ
ยากเนาะ คันเฮาเป็นน้องเฮานี่ จะว่ามีหัวเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดจูดไว้แล้วบ่ให้หัวมันมี
เป็นตามีอึ่งเนาะ
เออหมึกแดงเขา
อืม
แน่นอนเหรอ
ฮวกอึ่งมันจักซะ
บ่
หมกเขียนน้อยนี่แหละ
หัวเขียดน้อยเขียดเพื่อค่ำเหมือนนะฮะ
เป็นฮวกเขียดน้อย น้ำระดับเอิกเนาะพ่อ
เออ ก็ได้เย็นคักลูก
แถวนี้มันก็แปลนอยู่เด้นี่มันบ่ถือว่ามันรกเด้นี่
มีแห้งยาวๆ
เนาะมันหักมีหญ้าเนาะ เออ
มันมีหญ้า
เอา
กินปลาอัน หลายกะอยากกินฮวกอยู่เด้
<laughs> เอาคลิปนี้พาพี่พาน้องมาส่อนฮวกนะครับ เป็นฮวกเขียดน้อยครับพี่น้อง นะครับ ส่อนรอบแรกครับผม เป็นจังใด
มีหรือไม่มี
แต่พี่มีหลายอยู่เด้พี่ เห็นอยู่ โอ้
ขึ้นลูกขึ้นเอาขึ้น
เป็นจังไดเป็นจังได
โอ้ยฮวกก็ฮวก
หลายอยู่
ฮวกหลายอยู่แต่ว่าหากขี้เหอะก็หลาย
หญ้า <laughs> ขี้เหอะโอ้เดี๋ยวไปเลือกขี้เหอะนะครับ
เอาขึ้นเทิงพุ่นลูก
ไป
ขึ้นมาฮะ
เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงนะครับ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มาทางนี้
น่า เฮ็ดแขน มันมีหรือบ่มี
<laughs> เออพูดนะ
แม่งหน้างำอยู่บ่โอ้เขียดจ้า เขียดจ้า <laughs> ส่วนเดี๋ยวพ่อนี่ลูก
เอาต้อมเข้ามาสักกัน นะครับโอ้นี่เดี๋ยวนี้
บ้านนี้ผู้เชี่ยวชาญบายเบิ่งดู
จังใดนี่เอาเนี่ย
แม่มึง
<laughs>
หาขาหน่อยนะ
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญแน่แม่
โอ้ย มีพอได้กินอยู่พุ่น้
โอ มีอยู่ครับพี่น้องดูนะ นะครับ
ผู้เชี่ยวชาญ้
โอ คุณนะ
แมงดาหน่อย
เออนี่
โอ้ยมี
โอ้ฮวกนะครับนี่พี่น้อง
อืม
นี่พี่แนมเห็นนี่โอ้โหหลาย คุณนะมีแต่ฮวกครับพี่น้อง ปาด คุณนะ
เขียดน้อย
โอ้ยคุณนะ โอ้บักหลายเลย คุณนะ โอ้ยบัดเอาอันใบไม้ออกบักหลายเลยคุณนะ โอ้ย โอ้ส่อนรอบแรกก็ได้หลายเลย ดิ มีแต่ฮวกได้นี่ที่เขาแนมเห็นนี่ โอ้ย มานะครับ
แมงดา
เดี๋ยวเอาใส่สวิงแล้วไปฮอนในน้ำนะครับบัดนี้ เอาเป็นฮวกเขียดน้อยครับพี่น้อง
เบิ่งดู
นะครับ
คือบ่เอาใส่ถังโลด
บ่ เอาไปอันนั้นน้ำก่อน ไปล้างน้ำก่อน
นี่นะครับฮวกเขียดฮวกเขียดนะครับมีฮวกกบปนมานำอยู่เด้
ไปเอาไป ได้ให้แม่มึงไปหอนเถอะ
ไปฮอนน้ำซะก่อน โอ้นี่ฮอนออกเก็บขี้เหนียวออก พาพี่พาน้องมาส่อนฮวกครับมื้อนี้
เมืองที่มันยุบยิบยุบยิบอยู่
เออ
ฟังเสียง เราต้องเลือกขี้เหงื่อออกเด้เอาไปฮอดเรา
นี่หลัง นี่
จั่งได้ลวกน้ำ
ตัวใดใหญ่ๆเลือกไว้เฮ็ดไอ้เหยื่อลอย ใส่เบ็ดเหยื่อฮวก
ผมเมื่อหอดเสียงเขาจังเดือดเอา ลงอีกจักรอบบ่หำอยู่
ได้เหยื่อนำนะครับได้เหยื่อ
เออก็ไปเอาไปเริ่มหม้องเก่าพู้นน่ะพ่อ
เทใส่ถังบาดนี่ล้างแล้ว
บาดนี้ไปออมใส่ผักอีเลิศบาดนี้
โอ้
เก็บเอาอยู่เฮือนเฮาน่ะ แซ่บกระดอก
โอ้ยฮวกเขียดน้อย โอ้ ได้หลายเลยส่อนบาทเดียวก็ได้บักหลายเนาะ
นี่หันแม่งงอแงง นี่หัวเขียดอันเขียดเหลือง
ขี้เหลือง
ฮวกเขียดเหลืองฮวกเขียดน้อยนะครับ
เขียดใหญ่เลยเขียดเหลือง
นี่เด้นี่แม่มันลูกนี่นี่เนี่ยนี่แม่มัน
เอาอีกจักรอบเนาะ จักรอบครับผม
ฮวกเขียดจ้าเขียดนี่น่ะ
โอ้ยสั่นหลายมื่น
มึงจะเหยียบไม้เด้อครับมึงมืนไม้เด้
เออ บ่เป็นหยังดอกระวังอยู่ว่าซั่น เอาส่อนอีกรอบนะครับพี่น้องนะครับ ส่อนให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอีกรอบนะครับ นี่
คุณพ่อเขาไปเอา
เออออกมาจะที่
เป็นวิธีการหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับพี่น้อง
โทรศัพท์ยังบ่ได้อยู่ในถุงตัว
นะครับ ยามนี้เป็นฮวกโอ้เป็นยามนี้เป็นฮวกนะครับ <laughs> เว้าผิดแล้วผมก็ได้ฮวกเขียดนะครับยามนี้นะครับ
มันต้องร้องอยู่สิ
ถ้าเป็นช่วงฟ้าใหม่ฝนใหม่นั่นสิเป็นฮวกกบนะ
พี่ครับ
ไปที่หลักกันย่างไป
ครับพี่น้อง ยามนี้มีแต่ฮวกเขียดนะครับยามนี้ เอา
ไปจะตักไปเลยนะ
เป็นแค่อยู่ด้วยครับ
ตักไป
หลายบ่พ่อทั้งพุ่น
เออ มันมาอยู่เพิ่ม
ไปตักไป
ขี้เหอะหลายนะ ยามแล้งนี่มาจูด ยามแล้งนี่จูดหนองซะก่อนนี่ให้มันแปลน
เอาอยู่ผิดกับพี่คือกัน จ้องก็ถูกจังเลย
แนมเห็นคนละหม่องนะ
หัวกระดาษ น้ำเกี่ยวเขาไปหนึ่งด้วย
เอา
เกี่ยวเขาไปหนึ่ง ก็บ้านเพื่อนชีวิตก็ส่งก็ได้
โอ้ยพี่
โอ้อยู่มันอยู่ป่าหญ้าเด้
เดี๋ยวเขาไปร้ายไปหามาพี่ จะหัว ยังไม่น้ำพอเหรอ
เออยังไปน้ำอยู่
ขาเขาอยู่นะเขาไปแกงซื้อแล้วกินมันนี่ละ
<laughs>
พาเราบอกเนาะ
ออกไปพุ่นพ่อเจ้าไปสิเวียนไปบัด
เออมา
เออไปสิเป็นคนไป
โอ้มันเลิกเติบอยู่ตัวนี้
เออ เป็นชีละเป็นชีละ
เลิกที่เกี่ยงกู
อืม
บ่แม่นว่าตื้นๆเด้ นะ เลยไปละ ไปใส่ฟังไปเลยฮะ
โอ้ยตัวนี้ให้ได้หลาย
หลายแห้งบ่บาดนี้
หลายกว่าเก่า
ไปสอนไปเกี่ยวเอาอยู่หันมาเด้
หลายกว่าเก่าเด้เดี๋ยวนี้ค่อยว่า
เออ อู้
ไป
คุณ
ลากขึ้นไปเลย
โอ้ย บาดนี้ หลายกว่ารอบแรกอีก แห้งไอ้ไปเฮ็ดให้มันอันแตกออกมาแห้งได้หลายมันจังเนาะ พุ่นน่ะ โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยนะครับฮวกเขียดน้อยครับผมฮวกเขียดเหลือง นี่
เอาบัดนี้เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญ ไฟแผนกสอนไม่ไฟ
โอ้ พุ่นน่ะ
หางเป็นแดงๆหัวหางแดง
เออฮวกหางแดงบ่แม่ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องฮวกนะครับ
คืออีแม่นั่นล่ะติ
<laughs> เชี่ยวชาญเรื่องฮวกโอ้ยตัวใดมันใหญ่เดี๋ยวเอาไปใส่อันเบ็ดนะครับ
หัวหางแดงเขา
เฮ็ดใส่เหยื่อฮวกเนาะ
หัวกินเป็น
ครับผม
จับดีแหละมันหักบ่ดีเนาะ
<laughs> เทใส่ถังเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเลือกนะครับ โอ้ เกือบครึ่งถังเลยไหม เอา นะครับ
เบิ่ง
โอ้ยคุณนะ
แมงดาหน่อยอยู่นี่เบิดแล้วบ่ แมงดาหน่อยเด้เนี่ยมันแซ่บไปแกง
แม่งนางง่ำก็มีนี่เขียดนะครับนี่ นี่เดี๋ยวแม่มันนะครับ ได้หอนแม่มันมานำ เอานะครับผม
เอาแมงดาหน่อย
นะครับก็
เอาเนี่ยครับไปสูตร
ฝาก นะครับนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องนะครับ กับวิถีชีวิตบ้านๆเนาะหากินแบบบ้านๆนะครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮานะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นำเด้อครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาส่อนฮวกครับผม นี่นะครับ เอา <laughs> มากันหลายคนนะครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ